สวัสดีค่ะ แฟนข่าวบันเทิงและเหล่า Lilies ทั่วโลกค่ะ วันนี้เราต้องมาอัปเดตความปังที่ไม่หยุดยั้งของลิสา ลลิษา มโนบาลกันค่ะ เพราะล่าสุดเธอไม่ได้แค่ไปปรากฏตัวในงานประกาศรางวัลระดับโลกอย่าง Emmy Awards สองพันยี่สิบห้า ในฐานะนักแสดงเท่านั้น แต่เธอยังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการแฟชั่น จนถึงขั้นที่นิตยสารชื่อดังอย่าง InStyle ต้องจัดให้ลุคของเธอเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ลุคพรมแดงที่ดีที่สุดของคนดังในปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวค่ะ อะไรที่ทำให้ชุดนี้กลายเป็นตำนาน และบทบาทใหม่ของลิซ่าบนเวทีโลกเป็นอย่างไร วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันค่ะ Lalisa in Lever Couture นิยามของคำว่างานประติมากรรมที่มีชีวิตค่ะ เมื่อพูดถึงงานพรมแดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝั่งโทรทัศน์อย่าง Emmy Awards ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่การปรากฏตัวของลิซ่าครับ ซึ่งเธอมาในชุดที่ต้องบอกว่าสะกดทุกสายตาจริง ๆ ค่ะ ดีไซน์ที่ล้ำสมัย ลิซ่าเลือกสวมใส่เดรสทูสีชมพูอ่อนจากแบรนด์ Lever Couture ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำชุดแนวประติมากรรม ชุดนี้มีความพิเศษตรงการสร้าง Optical Illusion หรือเอฟเฟกต์ลวงตา ที่ดูเหมือนเส้นสายของผ้าพันรอบตัวเธออย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ดีเทลเชิงศิลปะ โดดเด่นด้วยการออกแบบช่วงเอวแบบ peplum ที่มีรูปทรงชัดเจนเหมือนงานปั้น และการผ่าขาสูงแบบไม่สมมาตร หรือ asymmetric high slit ที่ทอดยาวต่อเนื่องไปเป็นชายกระโปรงลากพื้น หรือ train ที่ตกแต่งด้วยลูปริบบิ้นนับพันชิ้นทำให้ทุกการก้าวเดินของเธอดูเหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ค่ะ การจัดอันดับจาก InStyle นิตยสาร InStyle ระบุว่านี่คือลุคที่กล้าหาญและลงตัวที่สุดลุคหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะมันเป็นการผสมผสานความอ่อนหวานของสีชมพู เข้ากับความแข็งแกร่งของงานดีไซน์ที่ล้ำสมัยได้อย่างไม่มีติค่ะ จากเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก สู่เส้นทางนักแสดงใน The White Lotus สาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิซ่าได้ก้าวเข้าสู่งาน Emmy Awards ในปีนี้ ก็คือบทบาทใหม่ของเธอในซีรีส์สุดฮิตของ เอช บี โอ อย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม ค่ะ การยอมรับในฐานะนักแสดง การปรากฏตัวบนพรมแดงครั้งนี้เป็นการประกาศศักดาในฐานะนักแสดงอย่างเต็มตัว InStyle และสื่อต่างประเทศต่างเรียกเธอว่า Lisa the Blackpink Member and the White Lotus Star ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมบันเทิงตะวันตกยอมรับในความสามารถรอบด้านของเธอแล้วค่ะ พลังของ Soft Power บทบาทมุก พนักงานรีสอร์ทในซีรีส์เรื่องนี้ ไม่เพียงแต่โชว์ทักษะการแสดงของลิซ่า แต่ยังช่วยขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทยผ่านสายตาผู้ชมทั่วโลก ซึ่งสอดคล้องกับการที่เธอได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตการท่องเที่ยวไทย ปี
พันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยค่ะ ทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเป็นปีทองของลิซ่า ถ้าเรามองภาพรวม ข่าวการติดอันดับลุคพรมแดงที่ดีที่สุดนี้ เป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของความสำเร็จในปีนี้เท่านั้นครับ หนึ่ง. Brand Reputation อันดับ สี่ การที่เธอติดท็อป ห้า ในดัชนีชื่อเสียงแบรนด์เดือนธันวาคม แสดงให้เห็นว่าความนิยมของเธอในเกาหลีและเอเชียยังคงแข็งแกร่งค่ะ สอง. ปก ดับเบิลยู เอส เจ Magazine การขึ้นปกนิตยสารเศรษฐกิจและไลฟ์สไตล์ระดับโลก อย่าง The Wall Street Journal ยืนยันว่าลิซ่าคือ Power Icon ที่มีอิทธิพลต่อธุรกิจและแฟชั่นระดับสูง สาม. Global Ambassador ของ Louis Vuitton การที่เธอเลือกใช้ Lever Couture ในงาน Emmy แทนที่จะเป็นแบรนด์ที่เธอเป็น brand Ambassador แสดงให้เห็นถึงความมีอิสระในการตัดสินใจทางแฟชั่น หรือ Fashion Independence ซึ่งเป็นสิ่งที่นิตยสารแฟชั่นให้การยอมรับอย่างมากค่ะ ความเห็นจากคนในวงการแฟชั่น กูรูแฟชั่นหลายคนให้ความเห็นว่าชุดสีชมพูของลิซ่าในงานเอมมี่ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การแต่งตัวสวยๆ เพื่อไปงาน แต่เป็นการส่งสารว่าเธอพร้อมที่จะเป็น trendsetter ระดับโลกที่ไม่เดินตามใคร ลิซ่าทำให้สีชมพูดูทรงพลัง และดูแพงในเวลาเดียวกัน การเลือกแบรนด์ที่เน้นงานอาร์ตอย่าง Lever Couture แสดงถึงรสนิยมที่เหนือระดับของเธอค่ะ ต้องยอมรับเลยครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า คือปีแห่งการ reinvention หรือการเกิดใหม่ของลิซ่าอย่างแท้จริง จากสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปสู่ศิลปินเดี่ยวเจ้าของบริษัท และตอนนี้นักแสดงที่โลกยอมรับบนพรมแดง Emmy Awards ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ให้คะแนนชุด Lever Couture สีชมพูชุดนี้เท่าไหร่ สิบ เต็ม สิบ หรือให้มากกว่านั้น และทุกคนรอชมบทบาทของลิซ่าใน The White Lotus มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของลิซ่าและสมาชิก BLACKPINK ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังแบบเจาะลึกแบบนี้ทุกวัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ